ว่าด้วยเรื่องของโชค สวัสดีครับผมเจนและที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือรายการ Money เหม็ดเห้อ รายการที่จะทำให้ Money ของคุณไม่หมดและมานั่งร้องเฮ้อแน่นอน ครับ อี พี นี้เราจะคุยกันในเรื่องว่าด้วยเรื่องของโชค โชคคืออะไร ก็อุปกรณ์กันสะเทือนในรถไง อันนั้นโชคไม่ใช่โชค ในหนังสือ The Success Equation ได้แชร์ข้อมูลการวิเคราะห์เชิงสถิติว่า กิจกรรมหรือกีฬาใดบ้างที่ได้รับอิทธิพลจากโชคและฝีมือ โดยเกมที่ใช้ทักษะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโชคมาเกี่ยวข้องเลยคือหมากรุก ส่วนเกมที่ใช้โชค ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตู้สล็อตแมชชีน แต่ที่น่าสนใจคือการลงทุนในตลาดหุ้นต้องใช้โชคเยอะมาก เยอะกว่ากีฬาแทบจะทุกชนิด ตั้งแต่เบสบอล ฟุตบอล และบาสเกตบอลเสียอีก คุณกระทิง พูลผล ผู้เขียนหนังสือ Move Heaven and Earth ได้นิยามเรื่องโชคว่ามีด้วยกัน สี่ แบบ แบบแรกคือโชคที่เข้ามาแบบฟลุกๆ ครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นโชคที่เกิดขึ้นยากมาก เป็นโชคที่ฟ้าประทานเช่นถูกลอตเตอรี่ โชคแบบที่สองคือโชคที่คุณเกิดมาพร้อมกับมัน เกิดมาในตระกูลใหญ่ มีทรัพย์สมบัติ เกิดมาหล่อสวย เกิดมาฉลาด เป็นโชคที่ได้รับมาตั้งแต่เกิด โชคแบบที่สามคือโชคที่ได้มาเจอสิ่งนี้ เจอคนคนนี้ โชคที่เกิดจากการแสวงหา โชคที่เกิดเมื่อคุณอยู่ถูกที่ถูกเวลา ตัวอย่างเช่นบิลเกตเป็นผู้มีโชคแบบที่สองและสาม เขาได้เรียนในโรงเรียนไม่กี่แห่งที่มีคอมพิวเตอร์ในยุคนั้น เกิดในครอบครัวที่มีเงินซื้อคอมพิวเตอร์และได้เจอกับพอล อัลเลน ผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft การเกิดมาในครอบครัวที่มีกำลังทรัพย์ การอยู่ถูกที่ถูกเวลาและคบหาถูกคน ทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างสูงนั่นเอง แต่โชคแบบที่สี่นั้นต่างออกไป คุณกระทิงนิยามโชคแบบที่สี่ไว้ว่า โชคดีที่เกิดมาไม่มีโชค ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เกิดมาไม่มีโชค ไม่มีแต้มต่อในชีวิต คุณต้องใช้พรแสวง ความวิริยะและอุตสาหะ สร้างสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้นมาได้ คนโชคดีในแบบที่สี่สามารถเปลี่ยนไปโชคดีในแบบที่สามได้ เมื่อคุณพัฒนาตัวเอง ความโชคดีแบบที่สามก็จะขยับเข้าใกล้คุณเรื่อยๆ และคุณจะอยู่ถูกที่ถูกเวลา คบหาถูกคน จนทำให้คุณกลายเป็นคนโชคดีนั่นเอง เพลงมา
ฉันโชคดีเกิดมาก็ไม่หลอกก็คนจะพูดไปก็คงไม่สนใจ
ครับ สำหรับใครที่ไม่มีโชค คุณก็สามารถโชคดีได้ และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดใน อี พี นี้ แล้วคุณล่ะครับ มีโชคหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยรวมถึงแนะนำติชมเราได้ และขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือวิถีแห่ง วี ไอ และหนังสือ Move Heaven and Earth สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ